Undo the Undone กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่าเดิม Ford Next Gen Ranger Wildtrak ค่ะ สวัสดีค่ะ เรลินค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Ford พระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวนะคะ ในส่วนของรถ Next Gen Ranger แล้วก็การตกแต่งหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบนะคะ มาให้ลูกค้าได้รับชมกันถึงที่บ้านเลย และในวันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะของ Next Gen Ranger ที่ขายดีแล้วก็ได้รับความชื่นชอบจากลูกค้ามากเลยสำหรับเจ้า Next Gen Wildtrak ตัวนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ข้อมูลการตกแต่งแล้วก็สมรรถนะของตัวรถคันนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ชมคลิปต่างๆของเรลินที่จะมีลงให้ลูกค้าได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Next Gen Ranger Wildtrak ที่อยู่ข้างเรลินนะคะเขามากับตัวเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นแบบขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อนั่นเองค่ะ กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีด ที่มาพร้อมกับสมรรถนะความแรงนะคะ ถึง 210 แรงม้าและแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ กับราคาตั้งจำหน่ายของเขานะคะในส่วนของรุ่นนี้นะคะ มากับราคาที่ 1,159,000 บาท แล้วมีการบวกในส่วนของสีพิเศษค่ะ สีนี้นะคะ Look Yellow ค่ะ บวกที่ 10,000 บาท เป็นราคา 1,169,000 บาท และในโปรโมชั่นแคมเปญการตกแต่งวันนี้มีอะไรกันบ้างเรามารับชมกันค่ะ ส่วนของการตกแต่งนะคะ ด้านหน้าของเขาเลยค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เข้าทรงกับตัว Next Gen Ranger ทุกรุ่นเลยที่ออกแบบมาเพื่อ Next Gen โดยเฉพาะสำหรับชุดงาน กันชนด้านหน้า Hamer กันชนเหล็กที่ได้รับความนิยมชื่นชอบณเวลานี้เลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะก็เป็นในรุ่นของ King Series นั่นเองค่ะ ที่เขามาพร้อมกับชุดไฟนะคะ ที่เป็นไฟ Double Light เป็นไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่ในโคมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟ Daylight แสงสีขาวให้ด้วย เป็นไฟเลี้ยวแสงสีส้มให้ด้วยนะคะทำงานแบบ 2 ระบบกันเลยค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ เดิมของเจ้า Wildtrak ก็เป็นไฟ LED ก็ย้ายมาอยู่ที่โคมของชุดกระจังด้านหน้าแบบนี้ให้เลย ด้านล่างค่ะเขามาพร้อมกับแข็งกันกระแทกนะคะ ตัวนี้เป็นแข็งสีแดงนั่นเอง แล้วมาพร้อมกับห่วงนะคะ งาน Hamer สีแดงที่เพิ่มไว้ให้ลูกค้าได้ลากจูง พร้อมกับห่วงของโรงงานนะคะ ของตัวรถที่มีมาคู่ตัวคู่หน้าแบบนี้นะคะตะขอหน้านะคะ ที่ยึดติดกับแชสซีตัวรถของเขานั่นเองนะคะ ให้ลูกค้าได้ใช้งานกันนะคะ ในงานออฟโรดงานลากจูงนะคะ งานที่ต้องใช้ในส่วนของสมรรถนะการออฟโรดนั่นเองค่ะ ส่วนกระจังด้านหน้าค่ะ เราเพิ่มนะคะ กรอบกระจังด้านหน้าเป็นรุ่น V6 นะคะ เป็นฟอนต์ตัวอักษร Ford นะคะ ตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถ สีลูก yellow นั่นเองค่ะ แล้วมาพร้อมกับไฟที่เป็นไฟ Daylight แสงสีส้ม 3 จุดบนกระจังนั้นด้านหน้าค่ะ ชุดไฟหน้าค่ะ Ford LED ค่ะ ตัวนี้นะคะเรามาเป็นโคมนะคะแบบ LED นั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟ Daylight เป็นรูปตัว C หันเข้าหากันนะคะ เป็น C ทรง C clamp นะคะ เป็นไฟ Daylight ติดระหว่างการขับขี่ แล้วก็เพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟนะคะ ตัวนี้ เราทำมาเพื่อ Wildtrak นะคะ สัญลักษณ์เขาบอกรุ่นเลยค่ะว่า Wildtrak Use for all new นะคะ ในส่วนของ Wildtrak ในส่วนของชุดครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเดี๋ยวเรามีให้เห็น ฝากระโปรงด้านบนค่ะ เรามาพร้อมกับสกู๊ปทรงฟิตเต็มหน้าฝากระโปรงนะคะ ทับบนเหลี่ยมสันของ ฝากระโปรงนั่นเองเป็นรูปม้ามัสแตงนะคะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็น two-tone ดำด้านกับสีเหลือง look yellow นั่นเองค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ เรามาพร้อมกับคิ้วล้อดำด้าน พร้อมหมุดสี milling สีเงินขนาด 6 นิ้วนะคะ เพิ่มความออฟโรดในการอัปเกรดแม็กและยางค่ะ แม็กตัวนี้นะคะเป็นแม็ก อเมริกันวอลเลอร์นะคะ ขนาด 20 นิ้วนั่นเอง มาพร้อมกับยางที่เป็นยาง all terrain ในรุ่นของโอตานินะคะ all terrain ในไซส์ยางที่ 33 12.5 R20 ยางโอตานินะคะเป็นแบรนด์ไทยนะคะที่มีความนิยมความชื่นชอบในส่วนของรถบรรทุกรถใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้ก็มาตีตลาดในส่วนของรถกระบะรถเก๋งกันมากขึ้นนะคะ เป็นยางของไทยที่มีคุณภาพมากเลยในการขับขี่การใช้งาน แล้วในการปรับออฟเซตในเรื่องของความใหญ่ของยางให้มากขึ้น ก็มีการปรับยก ตัวนี้นะคะ ความสูงของปีกนกช่วงล่างให้โฟมากขึ้นสำหรับการขับขี่ด้วย ช่วงล่างด้านหน้าของเจ้า Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ เขาเป็น Double Wishbone นะคะ เป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นเลย แล้วก็ปีกนกข้างล่างเนี่ยเป็นขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะ ก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นของ 4x2 นะคะ เขาจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีการขับขี่มาให้ครบเหมือนกับรุ่นพี่ของเขา 4x4 เลย ก็มีกล้องนะคะ 360 องศารอบคัน อยู่ที่กระจกมองข้าง นะคะ ความปลอดภัยก็มีกล้องด้านหน้าให้ด้วย เมื่อกี้ลืมให้ลูกค้าได้ดูนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไฟสองพื้นก็มีให้นะคะ มีความปลอดภัยด้านของ Blind Spot เตือนจุดอับสายตานะคะ ด้านข้างซ้ายขวาหลังนะคะ โชว์ที่กระจกมองข้างให้ด้วย ระบบกุญแจนะคะ เป็น Smart Keyless นะคะ Entry นะคะ สามารถเปิดปิด แล้วก็เชื่อมต่อกับ Ford Pass โดยการ ล็อกรถปลดล็อกรถได้ด้วยนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้นะคะราวหลังคาด้านบนของรุ่น Wildtrak มีติดตั้งมาให้นะคะ เป็นสีโครเมียม รับน้ำหนักได้ถึง 350 กิโลกรัมกันเลยค่ะ ขณะรถวิ่งนะคะ รับได้ถึง 95 กิโลกรัมค่ะ บันไดข้าง Hamer ค่ะ ตัวนี้เราอัปเกรดให้ลูกค้าใหม่นะคะ เปลี่ยนจากบันไดข้างเดิมโรงงานนะคะ อัพเป็นงาน Hamer ทรงเหล็กแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถค่ะ การออกแบบนะคะ ลวดลายลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความชอบ ตามความต้องการนะคะ แล้วก็มีแบบมีลวดลายที่ต้องการก็สามารถให้เรา manage ลงบนตัวรถของคุณได้เลย ด้านหลังตัวรถค่ะ เรามาพร้อมกับ roll bar ในส่วนของ Wildtrak จริงๆ เขามี sport bar ของโรงงานให้ อันนี้ลูกค้าก็ชื่นชอบเป็นงาน HAMER นะคะ ก็เปลี่ยนค่ะ อยากเปลี่ยนเป็นงาน HAMER นะคะ ทรง Nova Series นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้เลย มีไฟสปอตไลท์ให้ มีไฟถอยให้ข้างบนด้วยนะคะ ซึ่งโรงงานได้ย้ายจุดไฟนะคะที่อยู่บนหัวเก๋งนะคะ มาอยู่ที่ขอบกระบะนะคะ ในส่วนของขอบกระบะทำเป็นทรงสปอยเลอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีกุญแจล็อกฝาท้ายให้ด้วย แล้วก็ฝาท้ายของ Wildtrak นะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรง Easy Lift มีจุดยึดงานไม้งาน C-clamp งานช่างให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เส้นไม้บรรทัดของเขาของเจ้า Wildtrak นะคะ เขาจะซ่อนอยู่ใต้ขอบยางนี้นะคะ เวลาใช้งานสามารถแกะขอบยางออกมาได้ พื้นปูกระบะ liner นะคะ Wildtrak เขามีมาให้จากโรงงานแล้วเป็นแบบเรียบนะคะ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ มีจุดยึดจุดรองรับในส่วนของการวางไม้พาเลทเมตร20ได้พอดีเป๊ะเลย แล้วก็มีจุดช่องคั่นนะคะ กันสัมภาระให้ด้วย พร้อมกับด้านท้ายนะคะ งานแคมปิ้งนะคะ เราก็มีจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อ plug-in นะคะ ไฟบ้านให้ด้วยตรงนี้นะคะ เป็นจุดไฟ 400 วัตต์นะคะ 230 โวลต์ให้ลูกค้าได้ใช้งานค่ะ ใส่ครอบไฟท้ายขอโทษค่ะ ใส่ครอบฝากระบะท้ายนะคะ ทรงเว้าโลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินขนาดใหญ่นะคะ ซ่อนกล้องถอยไว้ใต้โลโก้ ให้แบบนี้นะคะ ชุดไฟท้ายของเจ้า Wildtrak นะคะ จะเป็นชุดไฟท้ายเต็มนะคะ แบบ LED นะคะ เต็มชุดเลยเป็น Full LED แล้วก็ด้านข้างค่ะ จะมีสัญลักษณ์จะมีเรดาร์ในส่วนของ Blind Spot ให้ด้วย กันชนด้านท้ายค่ะ อัปเกรดเป็นงาน HAMER อีกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ให้เห็นชัดเจน มีส่วนเว้าในการขึ้นลงกระบะให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟถอยสปอตไลท์ แล้วก็จุดที่เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ รุ่นนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4 ให้ด้วยนะคะ ในด้านของเทคโนโลยีความปลอดภัยในการขับขี่ที่เขาจะทำงานร่วมกับตัวกล้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ในการควบคุมรถให้อยู่ในช่องเลนนะคะ การป้องกันรถเบี่ยงออกนอกเลนนะคะ เตือนกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ระบบช่วยเบรกด้านหน้าและก็ด้านหลังตรวจจับคนเดินถนนนะคะ มีให้หมดทุก อย่างเลย มาดูภายในตัวรถกันบ้างค่ะ ในตัวรถมีอะไรบ้าง ค่ะ เปิดทางด้านซ้ายของผู้ขับขี่นะคะ ก็ ที่เปิดประตูนะคะ เราก็อยู่ตรงที่มือจับเปิด control ง่ายนะคะปุ่มปลดล็อกแล้วก็ล็อกประตู มีให้แบบนี้การตกแต่งคอนโซลนะคะ การใช้งานนะคะ มีช่องเก็บของแล้วก็ที่วางแก้วน้ำให้แบบนี้เลย อันนี้มีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวาผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้าง เก๊กใส่ของนะคะ ทั้งล่างทั้งบนแล้วก็ตรงกลางนะคะ วางอเนกประสงค์ได้หมดเลยค่ะ ที่เปิด ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ จะอยู่ฝั่ง ผู้โดยสารตอนข้างนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราอยู่ตรงฝั่งซ้ายนะ มี scuff plate นะคะ เป็น scuff plate คำว่า Ranger ให้ด้วย เบาะผู้โดยสารด้านข้างกับเบาะผู้ขับขี่นะคะ ปรับได้เป็นระบบปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางกันเลยค่ะ รุ่นนี้มีระบบเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ พร้อมระบบเบรกออโต้โฮระบบ Wireless Charge นะคะ มีให้พร้อม จุดเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Type A Type C มีให้นะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะ 12 นิ้วนะคะ มองเห็นในส่วนของกล้องมอง 360 องศารอบคันนะคะ แล้วก็ระบบข้อมูลการเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนในแอปพลิเคชัน Ford Pass ช่วยให้ลูกค้านะคะสามารถ สั่ง ล็อกรถปลดล็อกรถจากระยะไกลได้ นะคะ ค้นหาตำแหน่งตัวรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ดูข้อมูลการขับขี่ของตัวรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ นะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ อัตโนมัติแบบ 10 speed นะคะ พวงมาลัย power นะคะที่สามารถเปลี่ยนปรับได้ถึง 4 ทิศทาง มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 6 โหมดกันเลยทีเดียวค่ะ กับ ฟังก์ชันเต็มๆนะคะ ของเขาเจ้า Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ Bi-Turbo ระบบ เป็นตัวขับ 2 นะคะ 4x2 นะคะ กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 speed ค่ะ ราคาตั้งจำหน่ายนะคะ 1,169,000 บาทสำหรับเจ้าคันนี้สี Look Yellow แล้วก็มีสีขาวมุกนะคะ สีดำ สีเทา สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีอลูมิเนียม metallic ให้ลูกค้าได้เลือกกันด้วยอ๋อแล้วก็ยังมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีพิเศษนะคะ สี Sedona Orange ค่ะ ก็ยังไงลูกค้าชอบสีไหน โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกับเรลินได้ หรือว่าโทรเข้ามาติดต่อตามเบอร์โทร ID Line หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ สอบถามในเรื่องของโปรโมชั่นของตัวรถได้ ไม่ว่าจะเป็น Next Gen Ranger ตั้งแต่ XL XLT Sport หรือว่า Everest นะคะ หรือว่าเจ้าพี่ใหญ่ของเขาเลยนะคะ ในรุ่นของ Ranger Raptor ค่ะ มาพูดคุยกันได้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรรับรถเมื่อไหร่นะคะ ตัวนี้เรามีรถมากมายให้กับลูกค้านะคะ ณ โชว์รูมฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กี่นาทีนะพี่
10เท่าไหร่ไม่รู้10กว่านาทีแหละ
ปกติต้อง10 นาที